เปิดเรื่องราวรักที่ต้องหลบซ่อนของอีมินโฮที่ทำแตกตื่นทั้งวงการ แน่นอนว่าเป็นซุปตาร์ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ย่อมเป็นประเด็น เป็นเป้าสายตาอยู่ตลอด โดยเฉพาะเรื่องราวของความรัก เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่ม อีมินโฮ ที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวออกเดทกับไอดอลสาว ยอนอู อดีตสมาชิกวงโมโมแลนด์ หลังสื่อดังดิสแพทได้เปิดเผยภาพของทั้งคู่ในลานจอดรถยนต์แห่งหนึ่ง พร้อมระบุว่าเป็นการซุ่มออกเดท หลังจากที่ทั้งสองแอบคบหาดูใจกันอย่างลับๆมานานถึงห้าเดือน ต่อมาหลังจากที่ตกเป็นข่าวก็ได้มีการออกมาปฏิเสธ โดยระบุว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่สองคน พร้อมยืนยันว่าไม่ได้คบหากันในฐานะคนรัก และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระเอกหนุ่มคนนี้ตกเป็นข่าวเดทกับสาวๆในวงการบันเทิง เพราะตั้งแต่เข้าวงการหนุ่มคนนี้ก็ถูกจับตาเรื่องความรักมาโดยตลอด ซึ่งสาวๆที่เคยตกเป็นข่าวความรักกับเขาส่วนใหญ่ก็เป็นนางเอกที่เคยร่วมงานกัน เพราะเคมีที่เข้ากันแบบสุดๆ เลยทำให้แฟนๆจิ้นกันไปไกล ไม่ว่าจะเป็นมุนแชวอน ตอนที่แสดงเรื่องแมคเคเรลลันด้วยกัน พัคชินฮเย ที่ร่วมงานด้วยกันในเรื่อง The Heroes คิมโกอึน ในซีรีส์ The King และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้เมื่อปีที่แล้วในช่วงเดือนตุลาคม ได้มีข่าวลือออกมาว่า พระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆคนนี้กำลังออกเดทกับจองโซรา อดีตมิสเกาหลีปี สองพันสิบ แต่สุดท้ายข่าวลือนี้ก็ไม่มีมูลจริงๆ ที่ผ่านมาถึงแม้นักแสดงหนุ่มปฏิเสธข่าวลือเรื่องความรักหลายครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าชีวิตนี้หัวใจของหนุ่มอีมินโฮจะเหี่ยวเฉาขาดความรักขนาดนั้น เพราะเขาเคยเปิดเผยเรื่องราวความรักมาแล้วถึงสองครั้ง แฟนสาวคนแรกในวงการของหนุ่มคือ เลขาคิม พักมินยอง จากนางเอกเรื่อง What's Wrong with Secretary Kim โดยความรักของทั้งคู่นี้ถูกเปิดเผยโดย Dispatch ถ่ายภาพการพบกันของทั้งคู่ได้ มีการระบุว่าพระเอกนางเอกเคยร่วมงานกันในภาพยนตร์ I Am Sam ปี สองพันเจ็ด และได้ร่วมงานกันอีกครั้งในซีรีส์ City Hunter ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งจากเรื่องนี้เองที่ทั้งคู่แสดงเป็นคู่รักกัน ทำให้เกิดความสนิทสนม จนได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ทว่า หก เดือนต่อมาได้มีข่าวว่าทั้งคู่เลิกรากัน แม้ทั้งสองคนจะให้เหตุผลว่าต่างคนต่างยุ่งกับการทำงาน แต่หลายคนมองว่าคู่นี้น่าจะเลิกรากัน อาจจะมาจากความกดดันหลายๆด้าน เพราะขนาดตอนที่แยกทางกันก็ยังเกิดความรู้สึกอายที่จะเปิดเผยกับแฟนๆ เป็นดาราจะรักจะเลิกลำบากจริงๆนะคะ แต่ความรักครั้งที่ดูจะฮือฮามากที่สุดก็คงเป็นตอนที่หนุ่มคนนี้คบหาดูใจกับนางเอกซูจี ที่นอกจากจะเป็นที่จับตามองเพราะชื่อเสียงของทั้งคู่แล้ว วิธีการออกเดทยังไม่ธรรมดา เพราะมีการพรางตัวราวกับปฏิบัติการสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งในรายการทอล์กโชว์กล่าวว่า lee min ho และซูจีเป็นตัวอย่างของคู่รักคนดังเกาหลีที่มีแฟนคลับเยอะ จึงตัดสินใจที่จะเดทกันนอกประเทศเพื่อลดการกดดัน โดยทั้งคู่เดินทางออกนอกประเทศและใช้เส้นทางแบบเดียวกันในภาพยนตร์ Mission Impossible โดยฝ่ายชายถ่ายแบบอยู่ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ส่วนฝ่ายหญิงถ่ายแบบอยู่ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ แต่หลังจากที่ lee minโฮถ่ายแบบเสร็จ ได้เดินทางโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูงไปลอนดอน และเมื่อเข้าถึงที่นั่น เขาได้เช่ารถเพื่อเดินทางไปยัง เดอะชาร์ต ตึกสูงระฟ้าที่สุด ทั้งคู่พักในโรงแรม ห้า ดาวเป็นระยะเวลา สาม วัน สอง คืน ซึ่งมีราคาสูงกว่า สองพัน ดอลลาร์ต่อคืน ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังขับรถที่เช่าไปเที่ยวรอบๆ โรแมนติก เหมือนกับบทบาทที่รับในละครจริงๆ อย่างไรก็ตามอ้างอิงจากปาปารัสซี่ กล่าวว่าพวกเขาระมัดระวังเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะอยู่ในต่างแดน เขาทั้งคู่ระวังแม้กระทั่งตารางเวลาที่ทำให้แตกต่างกัน เห็นความลำบากของคู่รักคนดังแบบนี้แล้วเหนื่อยจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าหากมีความรักอีกครั้ง ก็ขออวยพรล่วงหน้า ให้มีความรักให้ราบรื่น สดใสไปนานๆนะคะ